แม่เคยช่วยตัวเองไหม
เคยไหมล่ะในชีวิตเนี้ยเคยป่ะมันก็ต้องเคยป่ะวะ
แย้ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าการช่วยแย้ถอดเสื้อถอดกางเกงคือแย้เป็นคนข่มขืนเขา
เลยประหลาดมาก ปั้มเขา สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รายการสะใภ้สิงคโปร์เราอยู่กันที่สยามสแควร์ซึ่งร้อนมากๆ แล้วเราก็ไปอยู่ที่หน้าร้านซินโดเซกิร้านปิ้งย่างสั่งตรงมาจากเกาหลี ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญ หรือว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเนี่ยเขานั่งรออยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะมากินหมูย่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเจอเขาเลยดีกว่า เราต้อนรับหญิงแย้เข้าสู่รายการสะใภ้สิงคโปร์ด้วยขนมครกสิงคโปร์
เย้ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะผิด
ไอ้นี่มันบ้าบิน
เดี๋ยวมันมีหลายกล่องครกหรือยังเอ้าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่ะ
เอาใหม่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ
กล่องสุดท้าย สวัสดีค่ะยินดี
ยินดี
ต้อนรับ
<laughs> ยินดีเท่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสะใภ้สิงคโปร์ อะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะกินไปก่อน ทำไมถึงเชิญแย้มาแล้วก็คือ
เพราะว่าแขกรับเชิญคนก่อนหน้านี้คือ cancel
หมด อ๋อ คือแย้สนิทกันไงแล้วก็คือแบบเราขึ้นรายการใหม่ใช่ไหมรายการนี้คือสะใภ้สิงคโปร์มันก็จะพูดถึงเรื่องราวของการเป็นสะใภ้
โอ้ย
แล้วก็แย้ก็เป็นหนึ่งคนที่คลั่งรักหนักมากก็เลยแบบเป็นอะไรที่เราควรจะเชิญมา talk
talk ที่แปลว่าพูด
ใช่ใช่ได้ยินเป็นอะไรเมื่อกี้
talk
เชิญมาพูดคุยนะคะที่ร้านซินโดเซกิ
<laughs> เซกิ
นะคะที่สยามสแควร์ซอย 7เพิ่งมากินใช่ปะ
คืออาหารอร่อยมากร้านเนี้ย เพิ่งมากิน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนคลั่งรักอย่างแย่ก็ต้องกินซิงโกดิงกิไม่ใช่
มา <laughs> ซินโดเซกิ
ซินโดเซกิ เราก็ต้องแบบช่วยโปรโมทให้พี่เพชรจ้าคนนิดนึงเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านของคุณพี่เพชรจ้านะคะคบอุ่งมากี่ปีแล้ว
ประมาณ5 ปี
แล้วเบื่อกันบ้างไหมถามนิดนึงมี
อุ้ย
feel เบื่อปะ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะมันต้องมีบ้างคือสิ่งที่เบื่อมันปรากฏหมดและตลอด5
ปัง
ปีที่ผ่านมาพอเรารู้สึกว่าเรารับข้อเสียเรียกว่าเป็นข้อเสียละกันเพราะว่าสิ่งที่เขาทำให้เราเบื่อก็น่าจะเป็นข้อเสียเขาเราก็ชั่งน้ำหนักดูว่าโอเคมันคุ้มค่าที่จะไปต่อไหมกับความสัมพันธ์ซึ่งมันก็คุ้มค่า
เพราะแซ่บ
ไม่คือเราไม่เน้นการมีเพศสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราอยู่กันด้วยความรักจริงๆอ่ะ
<laughs> เข้าใจแบบผู้หญิงมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อันนี้เข้าใจไม่เข้าใจใคร
ใช่ แต่บอกว่าแม่ก็ไม่จำเป็นหรอ ใช่ไหมคือเราสามารถอยู่ได้โดยที่แบบไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่มีใครมาทะลวงเราเลย
เฉยๆ คือถ้าไม่ได้ดูวิดีโอแบบหรืออะไรที่มีแบบก็จะยังไงครีเอทีฟยังไง
เออ
พี่แอดูเซ็กซี่มากแบบว่าลุคใน IG อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
มันก็มีบ้างแต่ไม่ได้จำเป็น
ไม่ได้จำเป็นคือเราสามารถอยู่ได้แบบ
โดยไม่ต้อง
แต่บางคนอ่ะผู้หญิงบางคนแม่งต้องติ้วเล้ยนะสมมติว่าถ้าโสดอ่ะแม่งต้องติ้วหรือแบบหากินอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะเฉยๆก็ถือว่าโชคดีไม่งั้นเปลืองตังค์
ไม่ได ติ้วไปก็ไม่เปลือง
คือยังไม่เข้าใจเรื่องติ้วแม่เคยช่วยตัวเองไหม
มาถามอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ค่อยต้องช่วยอ่ะเพราะว่ามีผู้ชาย
เคยไหมล่ะในชีวิตเนี้ยเคยป่ะมันก็ต้องเคยปะวะ
แย่ไม่เพราะว่า
เออเลยประหลาดมาก
รู้สึกว่าการช่วยตัวเองคือการล้างกีเข้าใจว่าเหมือนนี่ที่ฉีดตูดล้าง อันนี้คือการช่วยตัวเองเหรอวะหรือว่าไม่ใช่วะ
ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องผัดผัก
<laughs> ช็อต feel
เป็น signature ของทางร้านนะคะ Super Golden Pork นะคะ
ค่ะ
งาน
ตัวนี้สามชั้นตั้งได้นะคะนี่สั่งคอหมักซอสซินโดเซกิค่ะ
จุ ไซยาง
อ่ะชนค่ะ
เจีย
Cheers
ไอ้ต้องแบบเกาหลีปะ
จังจังจัง
จังไร
จัง
<laughs> อะไรวะเป็นไง
ไอปูนี่คือแบบ
ยั่วมาก
ขออนุญาตใส่กระทะนะคะ หน้าร้อนนะคะ
อ๋อใช่ค่ะตอนนี้หน้าร้อนเลยค่ะ อะไรวะ
ร้อนมากโหน่ากินมาก
แม่มีหน้าที่
โอ้ยร้อน
ไอ้เฮียเฮียสิเฮียอุ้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 ยโอเคนะ
มันโดนมือนิดนึง
พี่แย้เราที่แบบว่ามันเคยมีข่าวว่าพี่แย้แบบมีเซ็กทุกวันเพราะว่าเห็นพุงแฟนแล้วมีอารมณ์อันนี้เรื่องจริงปะ
ไม่
ใช่แย้เป็นคนที่จะเกิดอารมณ์เมื่อเห็นพุง
อันนี้พูดจริงเหรอเนี่ย
โอ้โหพุงตากล้องพุงตากล้องบ้าไม่เฉพาะกับแฟนเรา
บ้าจริงเหรอทำไมอ่ะหรือว่ามันผ่านมองพุงแล้วไปเจอจู่เลย
โนโน แย้ไม่ได้เป็นคนเห็นจู่แล้วเกิดอารมณ์แต่แย้เห็นพุงแล้วเงียนไหวแล้วก็แบบจริงเงียน แรงไป5 4 3 2เลียนงูน
เล่นนู่น
<laughs> เห็นพุงแล้วแบบเลียนงูนนะแบบรู้สึกแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วอยากมีเพศสัมพันธ์เหลือเกินอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะแม่
แล้วพุงคนอื่นได้ไหม
ไม่พุงคนอื่นสมมุติว่าเนี่ยตากล้องแม่งอยู่ดีๆเปิดอย่างเงี้ยเราก็จะแบบพุงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของคนที่เรารักก็คือแบบหิกกระดี
ได้ไหมวะ
หิกกระดีอย่างนี้เลย
โอเคโอเค
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ช่วงใหม่ๆมันจะมีช่วงข้าวใหม่ปลามันแต่นั้นเป็นเรื่องปกติที่แบบ
พี่หิกกระดี่ทุกครั้งเวลาเห็นพุง
เวลาแบบ ถูกมันก็จะหิกกระดี
แล้วตอนนี้อาเฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อย่าถามละเอียด <laughs> ยอมรับตอนนี้ไม่บ่อยคือจากเมื่อก่อนที่แม่งมีเพศสัมพันธ์กันทุกวันทุกวันทุกวันแต่ตอนนี้ไม่ค่อยหนึ่งก็คือทำจมูกเราใช้ซี่โครงพอผ่าตัดแล้วอ่ะมันเล็ดยุดไม่ได้ที่มัน
ทุกวัน แล้วเราขึ้นไม่ได้หรอขึ้นไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แม่ซี่โครงหาย
อ๋อมีซี่โครงด้วยลืมหลังข้างหลังอะข้างหลัง
จะไป แม่ ข้างหลังไม่ได้มันกระแทกอยู่ดีพี่ก็ถามละเอียดนึกว่าหมอโอ๊ยนั่นแหละ
สงสารอุ๋งอะอุ๋งจริงๆเขาทำอาชีพอะไร
เขาเป็นดาว TikTok
เขาเป็นตำรวจใช่ป่ะ
เขายังเป็นตำรวจอยู่
เขาไม่มีความน่าเชื่อถือที่จะเป็นตำรวจเลยนะตอนเนี้ย คือแบบเป็นตำรวจที่ไม่น่ากลัวเลย อะเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
อุ้ย18 19นะ
โอเค
ถือว่าไม่เร็ว
ก็คือบรรลุนิติภาวะแล้ว
บรรลุความใคร่แล้ว
แต่คือของพ่อคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเขาอยากให้แบบหลังแต่งงาน
ถ้าแย้มีลูกแย้คงไม่มีลูก
จริงๆแม่ตอนแรกก็คิดอย่างนี้แต่ว่าพอมีแล้วมันดีทำไมถึงไม่อยากมีลูกอะ
ไม่ชอบเด็กแล้วก็มานั่งคิดดูว่าถ้าเราจะมีลูกสักคนน่ะ
กว่าลูกจะทำให้เราหมดห่วงได้คือประมาณ 20 ปี
อ๋อจริงอันนั้นเป็นแน่นอนเลย
เออแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เสียสละมากพอ
ตอนแรกเกลียดเด็กมากขึ้นเครื่องบินเด็กร้องนี่หันไปอย่างนี้เลยนะ ทุกวันนี้หันไปละอุ้ยอายุเท่าไหร่แล้วคะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแอะแอะแอะอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคตอบอีกอย่างนี่ฮาเลยนะ <laughs> โอเคแม่
ทุกวันนี้แบบนางงามพูดเลย อย่างที่เคยพูดไปว่าแบบก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้ว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไง เราคิดว่าเรารักแฟนนี่คือแบบโอ๊ยรักแต่คือรักลูกนี่คือแบบอีกอย่างหนึ่งเลย เวลาเราฟังเพลงรักอย่างเงี้ยปกติมันก็จะเป็นเพลงที่ฟังกับแฟนแต่เราอุ้มลูกแล้วเราแบบเนี่ยแหละมันรักแบบรักอะ happy มีความสุขหรือยังไงหรือว่าแย่แบบหลงผัวแบบนั้นเลย
ค่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีลูกเราเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่า20
อืม
ปีที่เราจะต้องห่วงเด็กคนนี้มันไม่คุ้มค่ากับการใช้ชีวิตของเราแล้วการที่จะเลี้ยงลูกให้แบบ survive ในโลกใบนี้มันต้องมีเงินนิดนึงอะ
แต่ว่ามันก็จะทำให้เรามีแรงถีบว่ายังไงเราก็ต้องหา
เอาจริงตอนนี้ก็ถีบได้ <laughs> ไม่ต้องมีแรง
โอเคโอเค
โอ้โหคุยเรื่องลูกแล้วเครียดเลยเนี่ยจะร้องไห้แล้ว
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอยากรู้ถึงจุดเริ่มต้นในการพาแฟนไปทำหน้าหน่อยทำไมอยู่ดีๆเขาถึงสมัครใจแบบไปทำดีกว่าหรือว่าจะได้พูดคุยกับเรารู้เรื่อง
<laughs> คือว่ามีคลินิกอะจะให้เรารีวิวไง
ขอตักอันนี้ไปด้วย ได้เงินนั่นเองค่ะ
อะไรแบบจะให้เรารีวิวเราก็เลยอ่ะส่งแฟนไปทำแล้วกันเพราะว่าหน้าเราก็ไม่รู้ทำตรงไหนแล้วอะทีเดียวเลย
เต็มแล้วงี้มีรูปก่อนทำไหมขอดูหน่อย
แตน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 แบบ ยังหาไม่เจอแตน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 
<laughs> ได้
แตน มาไกลทั้งผัวทั้งเมีย
เอาเป็นว่าตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาเนี่ยภูมิใจในการทำอะไรมากที่สุด
ภูมิใจในการที่ผัวไปทำ <laughs> ไม่คือพวกจริงๆมันกลัวเข็มมากนะผู้ชายมันจะไม่เหมือนผู้หญิงนึกออกปะ
แต่ก็คือหลับผ่าหรือว่าชา
ชาเฉยๆโอ๊ยแม่เนี่ยไม่ได้อยู่วงการเนี้ยลองเข้าไหม
โอ้ไม่ ไม่เอา อยากทำนะเห็นคนไปทำแล้วแบบอยากทำบ้างจังเลยแต่คิดว่าแบบถ้าจะทำคนทำนานแล้วไม่ใช่มาทำตอนนี้อยากทำจมูกมากเลย
แต่ว่าอันนี้คือเอกลักษณ์แม่
ใช่ก็เนี่ยแหละ
แต่เอาจริงอะถ้าทำแล้วจะสวยขึ้น
ไปทำได้ไหม
ทำมามีด <laughs> ก็คือแฟนแย้ทำสองที่
ต่อ ทำคางที่หนึ่งทำจมูกที่หนึ่งเงี้ยเหรอ
แต่ก็คือพอทำแล้วก็คือเปลี่ยนเลยก็คือหล่อเลย
แล้วดูได้ดูโง่เฮงก่อนไหม
จริงๆโง่เฮงอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วบางสำนักก็บอกว่าการทำศัลยกรรมอ่ะไม่สามารถเปลี่ยนดวงได้แต่บางที่ที่เขามีอีกแนวคิดนึงอ่ะเขาก็บอกว่าก็เปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แย้ว่าแบบเกี่ยวกับจังหวะโอกาสอะไรอย่างนี้มากกว่า
ไปเจอกันได้ยังไงอ่ะจีบเขาก่อนเหรอ
มันเริ่มมาจากเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วเราก็ไปยืมสถานที่ถ่ายคอนเทนต์ที่
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจนั่นแหละอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เจอกันแต่ความสัมพันธ์จริงๆมันเริ่มมาจากตอนที่มันมีช่วงแบบว่าเลขาเราลาออก
แล้วเราไม่มีคนแบบว่ามาคอยเดินตามมาคอยช่วยเหลือนู่นนี่ไม่มีผู้ช่วยอ่ะพูดง่ายๆ
เราก็เลยไปประกาศหาในกลุ่มที่แบบกลุ่มเพื่อนแล้วนางก็อาสามาเราก็ดีดีแม่งเป็นตำรวจด้วยจะได้ช่วยแบบจะได้ปลอดภัยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเหมือนมีบอดี้การ์ดอะไรประมาณนั้นช่วงนั้นแหละมันก็เลยก่อ
ขอโทษ
ช่วงนั้นมันก็เลยก่อเกิดเป็นความรักค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะที่เขามาเพราะเขาตั้งใจจะจีบเราหรือเปล่า
แย้ไม่เคยรู้อะไรจากเขาเลยนางก็จะบอกว่าโอ้เขารักอุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วจ้ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ก็คือไม่รู้ความจริงก็คือจะ
ไม่รู้ความจริงสมมติถามว่าวันนี้เขาแต่งหน้าสวยไหมมันก็จะตอบว่าสวยทุกวันละจ้ะเมื่อวานก็สวยวันนี้ก็สวยไอ้มึงเป็นอะไรก่อนกูต้องการความเห็นกูอยากรู้กูจะได้พัฒนาตัวเองแต่มันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ข้อเสียมันอวยไม่หยุด
ก็คืออะไรก็ดีไปหมดอย่างเงี้ย
แม่งเดี๋ยวอวยคมเลยเนี่ย คือจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกดีกับมันแต่เราไม่รู้ว่านั่นคือความรักไม่
ตั้งแต่ที่มาครั้งแรกเลยปะ
no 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 คือพออยู่ด้วยกันมันได้ใช้เวลาด้วยกันไงที่เขาดูแลเราอะตอนนั้นเราก็แบบไปเดทกับคนนู้นคนนี้มันก็ไปนั่งข้างๆรอเรา
ตายแล้วเขาว่างเนาะเขาไม่ต้องไปจับผู้ร้ายแล้วเหรอ
เดทกับ เลี้ยวบางวันสิแม่แต่จริงๆเราก็รู้สึกดีกับมันแต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะเริ่มต้นด้วยเพื่อนเป็นผู้ช่วยอีกอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงเขาเหมือนกันนะ
ดีว่ะ
เราคิดถึงเขาเหมือนกันนะ คิดถึงเขาเหมือนกันนะ
จนกระทั่งเราก็เมาแล้วก็
ได้กัน
อย่าเรียกว่าได้กันเลยแย้ถอดเสื้อถอดกางเกงหมอยฟูขึ้นมาเอาปุ้มคือแย้เป็นคนข่มขืนเขา
ปั้มเขา ฮะ
จริงคือนางอ่ะ
มันคืออะไรไอ้ถอดเสื้อแล้วหมอยฟูอันนี้คือเรื่องจริง
ก็จริง
เดี๋ยวลองถอดดิหมอยฟูทุกคนอ่ะมันไม่มีใครทำเลเซอร์หรอกไอ้ที่ยืนตรงเนี้ย
หมายถึงผู้ชายหรือเรา อ๋องเริ่มงงแล้วเนี่ย
ผู้ชาย นั่นแหละเราก็แบบเราก็ไม่ไหวแล้วก็จับเขามีเพศสัมพันธ์แต่เขาก็จกกระดูกตั้งแต่ต้นแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบเราต้องมาปั้นมาแบบว่าค่อยๆแบบสังคโลกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะก็คือเปิดปุ๊บโอ้มันพร้อมใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
พร้อม แล้วไงแล้วหลังจากเพศสัมพันธ์ครั้งแรกหลังจากนั้น
เราก็รู้สึกว่า เขาเหมือนเห็ดเนาะเหมือนเห็ดก็คือหัวโต <laughs> เราไม่ชอบที่เขาผอมเว้ย
เปิดมาครั้งแรกคนอะไรมีซิกแพคน่าเกลียดแต่มันไม่ได้เล่นกล้ามแต่มันผอมจนกระทั่งมันเห็นลายกล้ามเนื้อหันหลังปุ๊บกระดูกสันหลังขึ้นมาเป็นไดโนเสาร์เลย
แล้วหลังจากนั้นเราก็เรารู้แล้วแหละเรามีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วเรารักเขาแหละตกลงเป็นแฟนกันแล้วเราก็ขุนให้เขาอ้วนตอนแรกหนัก62ภายใน3เดือนแย้ขุนจนหนักประมาณแบบ80กว่ากลับไปเรื่องเห็ดแม่
เห็ดเห็ดอันนี้มันทำไมนะ
แล้วเห็ดน่ะ กลายเป็นว่าหัวเท่าเดิมแต่โคนเห็ดแม่งใหญ่ขึ้นมาเท่าหัว
มันได้เหรอวะเวลาคนอ้วนขึ้นไอ้ตรงนั้นมันอ้วนขึ้นด้วยเหรอขอถาม
รู้ปะคือมีคนบอกเหมือนกันว่ายิ่งอ้วนอ่ะยิ่งเล็กลงแต่อันเนี้ยไม่อันเนี้ยอ้วนเสร็จปุ๊บอ่ะกลายเป็นว่าเขาสมส่วนแล้วมันกลายเป็นความน่ารัก เป็นอุ๋งจูเนียร์ที่แบบมีความ chubby
ทุกคนคะใครที่อยู่บ้านแล้วกระเจียวเล็กอะไปกินข้าวให้อ้วน เดี๋ยวกระเจียวมันจะใหญ่ขึ้นด้วย
เดี๋ยวนะแม่อย่าไป confirm อย่างนั้น เราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนอื่นหรือเปล่าคืออุ๋งอาจจะเป็นคนบอกเสมอว่าแย้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเขาจะเปลี่ยนเองเพราะมันบอกว่าแย้อะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก
เอาเหรอ
<laughs> เข้าใจปะไอ้เหี้ยเราแบบ
เดี๋ยว เขาเปลี่ยนเองแล้วเขาเปลี่ยนไหม
เขาอะเปลี่ยนเขาดี
อะไรที่เปลี่ยนบ้าง
ขึ้นทุกอย่าง
อะไรที่ไม่ดีตอนแรก
ตอนแรกใช่ไหมเขาจะเป็นคนที่แบบ
ไม่มีวินัย ไม่ตรงเวลา
เลท
แล้วก็เป็นคนแบบทิ้งนองนอยใช้ชีวิตแบบแค่วันต่อวัน ไม่มีเงินเก็บ ไม่รู้จักเก็บเงินถูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ plan อนาคต
เหมือนทุกวันเนี้ยเขาแบบโอ้โหเป็นคนละคนเลย
แล้วจะแต่งงานกันไหม
คือแย้ไม่รู้ว่าเป็นการแต่งงานหรือเปล่าแต่ว่าคือเราก็เอาพ่อแม่เขาพ่อแม่เรามาเจอกันแล้วเราก็แบบว่าสวมแหวนกันต่อหน้าพ่อแม่ซึ่งกันและกันซึ่งก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้แย้ไปลำปางแล้วก็ไปหาพ่อแม่เขาแล้วก็บอกว่าคือหนูอะพาอุ๋งมาอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวหนูจะดูแลแล้วก็รับผิดชอบเขาเป็นอย่างดีค่ะก็ไปขอแบบตรงๆเลยอะประมาณนั้นเพราะเราอายุมากกว่าอุ๋ง
กี่ปี
3พ่อแม่อุ๋งน่ารักมากเกรงใจเรามากกว่าที่เราเกรงใจเขาด้วยซ้ำอ่ะเราก็เลยโชคดีจังเลยอะไรอย่างงี้
อุ๋งเป็นคนลำปาง
ใช่เป็นคนลำปางก็หนาวมากอะไรวะเฮ้ย
หนาวไหม อ่ะกิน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 รู้สึกว่าชวนแย้คุยจนแบบอันนี้อะไรเอ่ย
Thank you อร่อยปล่อยแสง สามชั้นดีไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ไหนชิมสินี่จิ้มมัสตาร์ดนิดนึง จิ้มนั้นดีมากเลย
จิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำอะไรวะเนี่ย
อ่ะตอนนี้แย้ทำอะไรอยู่บ้าง
อย่าทำคอนเทนต์ใน IG
เวลาเราคิดว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะคิดมาจากไหน
มันบางทีอยู่ดีๆมันเห็นอะไรแล้วมันตลกอ่ะเราก็ลุยหรือบางทีแบบสไลด์ดูแล้วเห็นฝรั่งทำเราก็ทำ copy คอนเทนต์จบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นทุกวันก็คือจะทำงานอยู่บ้าน
ใช่ก็คืออยู่บ้านเป็นหลัก
แล้วแฟนพี่แย่ช่วยแบบคิดคอนเทนต์ไหมคะ
ช่วยค่ะแต่ว่าหลักๆอ่ะแฟนแยช่วยแสดงเพราะตอนเนี้ย
เป็นตัวแสดงแทนแล้วเราได้
acting นางแบบโนหนึ่ง
ให้ค่าตัวในการแสดงเขาไหม
ก็คือจ่ายเป็นตัว เวลาจะจ่ายค่าตัวก็โอ้มาเน่ มาเลยจ้ะ อะไรอย่างงี้บ้าแต่เราก็แบบเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเราก็ดูแลให้
เขาดูเหมือนเขาจบแบบเหมือนคนแบบ
ในเทศการแสดง
เหมือนคนเรียนการแสดงมา
เอกละครเวที
คือมันคือการละเล่นแหละคือเหมือนการเล่นกันก็เลยไม่ได้เหมือนไม่ได้เป็นการแสดงก็ดีเนาะการมีแฟนเป็นคนตลกนี่มันก็ทำให้แบบชีวิตเราไม่เครียด
ใช่ก็คือเล่นกันสองคนประมาณนั้น แต่ก็เป็นเส้นบางๆนะตลกกับบ้าเนาะ
เรา ก็ไม่เป็นไรก็บ้าก็เหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้บ้าคนเดียว
บางๆแม่
อ่ะเราพูดกันมาจนแบบจนเขาก็ปิ้งตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเนาะขอบคุณมากเลยนะคะขอขอบคุณร้านซินโดเซกิสาขาสยามสแควร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณหญิงแย้มากๆเลยที่วันนี้มาให้ความบันเทิงของเราอีกแล้วเดี๋ยวรอบหน้าทำอะไรก็จะชวนมาอีกเรื่อยๆเพราะว่าเป็นคนที่มาถึงแล้วสร้างเสียงหัวเราะตลอดเวลา เขาเป็นตำให้แย้ฝากดีกว่าว่าตอนนี้แบบติดต่อรีวิวติดต่อทำงานติดทำอะไรอยู่บ้าง
ไม่ต้องฝากอะไรเลยเพราะว่าไม่มีอะไรต้องฝาก
เข้าใจเพราะแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนกัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ก็ดู IG ดูอะไรเพลินๆไปจบกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันเนาะ
ก็ไปกด follow หญิงแย้นะคะหรือว่าไปกดตามใน Instagram แหละใช่ถูกแล้วก็ไปกดตามใน YouTube
อย่าก็มี เดี๋ยวขึ้นช่องทางให้ขึ้นช่องทางนะช่องคลอดแมวนะอย่าเล่นมุกนะไม่ได้มุกนี้ไม่ผ่าน
แล้วเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปกินต่อ
โอเคใช่
โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไป
subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บาย กินเลย